สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองบัวนะฮะนี่ผมกำลังอยู่ตากฝนเลยนะฮะนี่ริมถนนด้วย รถกำลังมานะฮะ เดี๋ยวพามาดูงานนะครับ งานรีโนเวทกันนะครับ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่สามารถทำงานได้ เพราะว่ามันอยู่ภายในอาคารนะครับ นี่รีโนเวทเลยนะครับ นี่ซ่อมทั้งหลังเลยฮะแล้วก็มีการเสริมจันทันด้วยนะครับ นี่ ฮะ เดินไฟร้อยท่อแล้วนะฮะ นี่ ใครที่ติดตามผมอยู่เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าการที่เราจะทำฝ้าเพดานใหม่นะครับ เราจำเป็นนะฮะที่จะต้องร้อยท่อแบบนี้นะครับร้อยท่อสายไฟนะครับเพื่อความปลอดภัย ผมเห็นหลายๆครั้งนะฮะเขาไม่ร้อยสายไฟในท่อครับ ก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะฮะ แต่ถ้าในระยะยาวแล้วเราควรทำแบบนี้นะครับนะฮะ นี่พอเราทำฝ้าเนี่ยเราก็โผล่สายไฟมาเป็น จุดๆตามนี้นะครับ เพราะว่าไอ้จุดที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นจุดที่เราจะต้องติดตั้งโคมไฟแสงสว่างนะครับ นี่มีการซ่อมผนัง ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ตรงให้ดูตรงนี้ดีกว่าจำได้ไหมครับบัวเชิงผนังฮะที่ผมบอกจะเป็นปัญหาทุกๆหลังเลยนะฮะ นี่ฮะบัวเชิงผนังสกัดออกครับ แล้วก็ต้องมาแต่งให้เรียบก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องติดบัวเชิงผนังของใหม่เข้าไปตรงนี้นะครับ ของเก่าเนี่ยของเขาเป็นกระเบื้องนะฮะเป็นกระเบื้องแปะเข้าไปทุกๆบ้านจะเห็นแบบนี้หมดนะฮะในบ้านเก่านะครับ นี่แล้วก็ผนังเห็นไหมฮะรอยร้าว รอยซึมของน้ำเข้ามาของอิฐบล็อกครับ ถ้าหน้าฝนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าอิฐบล็อกเขาจะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เจ้าของบ้านก็เข้าใจแล้วฮะ นี่รอยร้าวที่เกิดขึ้น กล้องจะมัวๆหน่อยนะฮะพอดีแสงยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดไฟดิ ผมเปิดไฟแล้ว เนี่ย นี่คือผนังที่ซ่อมแล้วนะฮะ นี่อันนี้อย่างเงี้ยเป็นแนวยาวเลยนะครับ การซ่อมเนี่ยในบางครั้งนะครับ สามารถใช้ skim coat ใช้คำว่าป้ายแล้วกัน ป้ายได้เลยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยก็ต้องสกัดเปิดผิวออกนะครับ แล้วก็ฉาบปูนเข้าไปใหม่นะครับ แล้วแต่กรณีแล้วแต่อาการของ จุดตำหนินั้นๆนะครับนี่นะฮะ นี่ฝ้าเราก็ฉาบไปบ้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูในห้องนอนกันครับ นี่คนงานเดี๋ยวต้องใช้เครื่องกระดาษทรายช่วยครับ เครื่องกระดาษทรายขัดไอ้ตรงพื้นข้างล่างครับ เพราะว่าตำหนิค่อนข้างเยอะมากตรงบัวเชิงผนังนี่แหละครับ อันนี้รอยร้าวนี่เราเก็บเนียนแล้วครับ เรียบเลยครับ เรียบสนิทเลยนะฮะ ไปดูในห้องกันนะครับ นี่ มันมืดหน่อยนะฮะนี่ฝ้าทำเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือการขัดครับ ห้องนี้เปิดไฟไว้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้มาดูใกล้ๆกันเลยนะอันเนี้ย ยังฉาบไม่เต็มนะครับ เราต้องคอยเช็คก่อนนะฮะ นี่เดี๋ยวเราต้องขัดครับพอขัดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้ครับว่าตรงไหนเนี่ยมันควรจะฉาบเพิ่มนะครับแล้วเราก็มาไล่ฉาบอีกทีนะครับเพื่อให้มันเต็ม อย่างเนี้ยเนี่ยเมื่อวานเราฉาบไว้ครับเนี่ยเห็นไหมตรงปลายนิ้วผมเวลาฉาบแต่พวกนี้เขาจะยุบครับคือแห้งตัวนั่นเองนะฮะ หลายๆ ครั้งครับที่ จ้างช่างฉาบโดยเฉพาะมาทำเนี่ยเขาฉาบเสร็จเขาก็ไปแต่ปัญหาคือจะเกิดจากเจ้าของบ้านก็คือไอ้รอยยุบเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดผมทำเนี่ยผมจะมา recheck แบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับว่าตรงไหนมันยุบไหม มันยุบแน่นอนครับยุบเราก็เติมแค่นั้นเองครับ อันนี้คือเนี่ยเดี๋ยวต้องเติมอีกครับเนี่ยก็ต้องขัดอีกนะฮะ นี่ฮะสายไฟที่ผมใช้นะฮะนี่ ก็มีการร้อยท่อเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเป็นในเรื่องของปลั๊กครับก็เลยต้องมีหลายจุดนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ไล่ลงมาเนี่ยเดี๋ยวตรงข้างวงกบนะฮะเราก็ต้องมาซ่อมเหมือนกันนะครับ นี่วงกบก็ซ่อมเหมือนกันฮะ นี่อันนี้มีการรองพื้นไปบ้างแล้วนะครับในบางจุดนะครับนี่ตำหนิของผนังอิฐบล็อกครับจะเป็นแบบนี้เรื่องปกติเลยเราก็ต้องมาขัดพวกคราบเชื้อราออกนะครับเนี่ย นะฮะ นี่เราเริ่มมีการขัดมั้งแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งขัดนะเดี๋ยวดูหูแป๊บหนึ่งเบนอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวลูกพี่หัวขาวอีกแล้วเนี่ยฮะเราก็ต้องขัดบ้างนะฮะนี่ มองเห็นละอองในกล้องเลยนะครับ